ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวโคกครับพี่น้องนะครับ เป็นที่สาธารณะนะครับพี่น้องนะครับ มีการปลูกต้นไม้นะครับ ไว้แต่สมัยก่อนโบราณครับพี่น้องนะครับ ปลูกถิ่มไว้ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นหยังพาพี่น้องมาเที่ยวป่าเที่ยวโคกตรงจุดนี้ครับพี่น้องนะครับ พอดีมีตำนานมีเรื่องเล่านะครับ เกี่ยวกับที่บริเวณนี้นะพี่น้องโคกบริเวณนี้เล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ พี่น้อง เพิ่นว่าสมัยก่อนที่บริเวณนี้เป็นที่เอางัวควายครับพี่น้อง สมัยก่อนสมัยโบราณเอามาถิ่มครับพี่น้องนะครับ บางส่วนอาจจะมีศพคนพี่น้องที่เสียชีวิตนะครับ จากโรคระบาดนะครับ พี่น้องที่บ่สามารถนำไปนะครับเฮ็ดพิธีปกติได้เพิ่นก็เทียบมาฝังไว้บริเวณนี้ครับพี่น้องนะครับ เป็นที่สาธารณะที่โคกครับพี่น้องนะครับ มันมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับที่บริเวณนี้ เรื่องแรกก็คือ เพิ่นว่าอยู่นี่มีงูจงอางเจ้าที่ขนาดใหญ่อยู่ครับพี่น้องนะครับนะครับ เป็นงูจงอางที่คอยปกปักรักษาป่านี้ท่านพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาตัดไม้นะครับ บุกรุกแผ้วถางนะครับ ที่บริเวณนี้ งูจงอางตัวนี้ก็สิปรากฏโตวออกมาไล่นะครับ คนที่เข้ามาบุกรุกครับพี่น้องนะครับ วันดีคืนดียามมื้อคืนเพิ่นก็ว่าป่าบริเวณนี้นะครับสิมีลูกไฟลอยขึ้นครับพี่น้องนะครับ เพิ่นสิเห็นลูกไฟลอยอยู่ในบริเวณป่านี้ครับพี่น้อง โอ้ตาย้านพี่น้องเอ้ยปกติว่าสิบ่เข้ามาดอกพี่น้องเอ้ยนี่เป็นยามเว็นก็เลยลองเข้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นว่างูจงอางใหญ่ขนาดกกเสานี่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เลยเล่าต่อๆกันไปพี่น้องบ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาในป่าบริเวณนี้ครับพี่น้องนะครับ พี่น้อง เป็นป่าอาถรรพ์เฮาก็บ่รู้ว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นว่านะครับ เวลาเอาศพงัวศพควายนะครับ พี่น้องมาถิ่มไว้นี่เขาว่าเพิ่นว่านะพี่น้องสิมีแร้งครับพี่น้องสิมีฝูงฝูงแร้ง นะครับ ลงมากินซากศพงัวควายครับพี่น้องบริเวณนี้ครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องนะครับเนี่ย โอ้ตาย่านพี่น้องเอ้ยบ่อยากเข้าไปไกลกว่านี้หรอกพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ แค่เข้ามานี่ขนลุกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ ผู้ใด เพิ่นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะพี่น้องนะก่อนเข้ามาเฮาก็ขออนุญาตเพิ่น ขอลูกหลานเข้ามา เยี่ยมชมเด้อครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพา เจ้าเขาครับพี่น้องเนี่ยพี่น้องครับ บริเวณป่าพี่น้องเอ้ย คงกินพื้นที่หลายไร่อยู่ครับพี่น้องนะครับ หลายไร่อยู่นะครับ น่าจะเป็นที่โคกที่เนื้องแบบคล้ายๆว่า สมัยก่อนปลูกอหย่างบ่ค่อยได้ มันอาจจะเป็นหินลูกรังครับพี่น้องเนี่ยเป็นป่า นะครับ เพราะว่าต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ ผมเห็นตั้งโดนแล้วพี่น้อง แต่บ่ใหญ่เขาเก่าเพิ่นพี่น้องนะครับ แสดงว่าดิน บริเวณโคกนี่บ่ค่อยดีพี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องนะครับเนี่ย ยามมื้อคืนนี่บ่ค่อยมีคนเข้ามาดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ บ่มีบ่มีธุระเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ามาดอกพี่น้อง จุดนี้นะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยพี่น้อง บ่มีร่องรอยพี่น้องเฮาเข้ามาหาหยังดอกพี่น้องเอ้ยนี่เป็นป่า โอ้ตาย้านพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูจงอางใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นเพิ่นลือกันว่า ดำปึ๊ดท่านพี่น้องนะครับดำปึ๊ด ตาแดงพี่น้องนะครับงูจงอางใหญ่นะครับ พี่น้อง นะครับ หัวถึงหางนี่เพิ่นว่า สี่หาเมตรพี่น้องนะครับ เพราะว่าหัวจากจุดหนึ่ง หางยังค่อยยังค่อยโผล่พี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้อง เฮาเลยมาตามหาล่าความจริงให้พี่น้องเบิ่งนำกันแต่ว่าก็ บ่ได้เบิ่งทั่วเด้อพี่น้องเนาะเฮาสิเบิ่งแค่บริเวณรอบๆครับพี่น้อง รอบๆนี่พอให้เป็นแนวทางซื่อพี่น้องแล้วเฮาก็สินะครับสังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งป่าพี่น้องเบิ่งป่า นะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาแบบ ขออนุญาตเพิ่นนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นป่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยพุ่น โอ้บางส่วนก็หญ้ายังบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ บ่หกพี่น้องเป็นเรื่องแปลกมากพี่น้องนี่แสดงว่าดิน ดินข้างล่างเคยเคยฟังคนเฒ่าคนแก่เว้าให้ฟังว่า ดินบริเวณนี้ปลูกอิหยังก็บ่ได้พี่น้องนะครับ พี่น้องเพิ่นเลยให้เป็นที่สาธารณะ นะครับ พี่น้องนะเลยเป็นที่สาธารณะนะครับ พี่น้อง นะครับ เป็นป่า ของชุมชนพี่น้อง เป็นที่สาธารณะปกติที่แบบจังซี่นี่ นะครับ ที่มีการบุกรุกแผ้วถางเขามาเฮ็ดประโยชน์ได้พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องนี่ต้นไม้ก็บ่ใหญ่พี่น้องปลูกได้บ่ใหญ่ครับนี่ นะครับนะครับนี่ นะครับ นี่พี่น้องเอ้ยบกหกพี่น้องบกหก โอ้แต่ย่านพี่น้องเอ้ยนะครับนี่เบิ่งเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะเล่าสู่พี่น้องฟัง คลิปนี้กับพี่น้องกับโปรดใช้ วิจารณญาณในการฟังในพี่น้องเด้อมันเป็นเรื่องวิถีชุมชนความเชื่อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เป็นเรื่องเล่าครับมาเล่าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ เงียบสงบพี่น้องเอ้ยลมบ่มีเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลมตึงขนาดเลยนิ่งนะครับ เป็นลมสงัดลมลมตึงเลยพี่น้องเด้อสถานที่ที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่นี่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นว่าเป็นหม่อง เอาซากงัวซากควายที่เพิ่นล้มตายลงเนี่ยพี่น้องเอามาทิ่มนะครับ เสร็จแล้วก็สิมีแห้งพี่น้อง มีแห้งจากข้างเทิงฟ้าพี่น้องเพิ่นว่านะครับ บินลงมากินซากซากงัวซากควายพี่น้องแล้วก็ส่วนหนึ่งส่วนพี่น้องเฮาที่เสียชีวิตจากโรคระบาดสมัยก่อนบ่สามารถที่เอาไปเฮ็ดพิธีได้พี่น้องเพิ่นก็จะมาฝังบริเวณนี้พี่น้องนะพี่น้องนะครับนะครับ เอามาฝังบริเวณนี้นะพี่น้องนะจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่ชาวบ้านอนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้องบ่มีผู้ใดมายึดครองแผ้วถางเฮ็ดประโยชน์พี่น้องเอ้ยเนี่ยครับพี่น้องให้เป็นป่าชุมชนนะพี่น้องเนาะนะครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูจงอางเจ้าที่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่างูจงอางใหญ่พี่น้องเนี่ยผู้ใดเข้ามาบุกรุกแผ้วถางยึดครองพื้นที่ เพิ่นว่าเห็นงูจงอางใหญ่ปรากฏโตขึ้นมาพี่น้องนะครับ พี่น้องป่าแห่งนี้ครับพี่น้องนะครับนะครับเนี่ยเป็นเรื่องตำนานเรื่องเล่าเด้อพี่น้องเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องวันดีคืนดียามมื้อคืนนี่พี่น้องนะครับ ผู้ใดเข้ามาผ่านป่าบริเวณนี้สิเห็นลูกไฟกันพี่น้องนะครับสิเห็นเห็นลูกไฟลอยอยู่ในป่านี่พี่น้องนะครับป่านี่ก็เลยบ่มีคนเข้ามาวุ่นวายดอกพี่น้องเอ้ยนะครับบ่มีคนเข้ามาแผ้วถางยึดครองหยังนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเล่าให้พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะนะครับโชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ รบกวนพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์จะได้พี่น้องเด้อขอบคุณครับพี่น้อง